ลงไว้ก่อนหกห้า หกห้านะหวยอ่ะฝาโลง
ฝาลงอ่ะ
เอาเลย
เอาไปเอาขึ้นเลยไป แม่จ๋าเอาเอา
เดี๋ยวรับการ
รับการคนนึง อ่า
ลูกก็กลัวแม่หนาวผมขาก็หนาว อยู่ลงอยู่แอร์กันอย่างเงี้ยแหละแม่
ห้องเย็นเนาะ
เนี่ยอยู่ เอาถ่ายดู เอาถ่ายเอาถ่ายดิ เอาถ่ายเอาถ่ายถ่ายด้วย
แสดงว่ายังไม่แน่
ไม่แน่ ตอบแล้ว
ติดแล้วนะ ติดเลย เราดึงสายถึงนี่ดี อ่าถูก ถูกฝาดิ
ไปถือลูก ก่อนเลยไม่สามโมงเลย วางตัวก่อน
อนิจจาวจสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ผมเดินอยู่ ทั้งสามกิโล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปายะธัมมิโน อุป อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง นิโคสุโข
เป็นพระภาพให้กับพระคุณท่านผู้ใหญ่ เอิญ พี พี เจ เจ็ดครับ เป็นพระภาพให้กับพระคุณ มวลพระ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปตโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ขอบคุณครับ
คุยคุยต้นไม้ ไม่ไหว
ขอบคุณนะคะ
พลัง
เราเริ่มหน้าครับ
วางแล้วใช่ไหม
จาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมโม อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโฆปสโมสุโข
ขอบคุณค่ะ
สุคุณกราบนิมนต์พระเดชพระคุณด้วยความเคารพครับท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ขึ้นบันไดสองข้างซ้ายขวาลงด้านหน้าตามท่านประธานในพิธีเรียนเชิญตั้งแถวได้เลยครับ อ่าให้พระขึ้นก่อนนะขออนุญาตให้พระคุณเจ้าได้เมตตาวางดอกไม้จันทร์โยมก่อน แล้วท่านผู้มีเกียรติขึ้นบันไดสองข้างนะเจ้าภาพยืนที่บันไดทางลงด้านหน้านะครับเจ้าภาพไปยืนเลยลูกหลาน เจ้าภาพไปยืนก่อนเลยครับเดี๋ยวท่านประธานลงมาจะได้ขอบคุณท่านประธาน บุตรธิดาลูกหลานเขยสะใภ้ไปยืนที่โต๊ะของชำร่วยด้านหน้า เชิญครับเชิญครับเชิญเจ้าภาพยืนนะเจ้าภาพไปยืนก่อนครับ ครับหลังจากที่พระคุณเจ้าทำดอกไม้จันทร์ลงเรียบร้อยแล้วก็เชิญท่านทั้งหลายขึ้นบันไดซ้ายขวา ลงบันไดด้านข้างนะครับเพื่อจะทำพิธี
ธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาคตเมธรรมากุศลายตมิสัมเย
จับสภาพดูนะ
อาวจั
ถ้วยครับจับถ้วยนะครับ
งกุศลจิตตังอุปานังโหติกุศลาสหกตังญาณสัง
วัด นะครับ ในการที่มาเป็นพระสงฆ์อวิทยาขอบพระคุณท่านอาจารย์ อาจารย์ท่านฆราวาสท่านดวงใจเจียม ครับที่ดูแลท่านประธานภายในเรื่องความเป็นภายในในวันนี้ ขอบคุณไปยังพ่อพี่น้องที่มาเรียนเชิญท่านเชิญนะครับ
นี่แหละครับ
การ ทางโดยพระสงฆ์อวิทยา พระคุณเจ้าที่มาจากวัดคลองหลอดทุกรูปทุกองค์ นะครับ เป็นคนแก่พิธีผ่านไป ครับขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับเดินทางมาถูกต้องในการพบกับขอความเจริญจริงๆ นะครับท่านอยู่ของกินกันก่อนนะครับ
วาปะเอียตาวาโอลาลิกังวาตุกมังวาเอนังวาปะเนตังวายังตุเรวาสันติเกวา อาตังอภิสัญโยอิตวาอภิสัมมิเตตวายังพุทธติโลปะคันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัมปโยโคเวียปโยโคสัมปโยเตนะเวียปโยตังเวียปโยเตนะสัมปโย อสังฆอิตังจาปัญญาติโยกันทปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุตตรปัญญาติเกียรตาวตาปุตตลานังปุตตรปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตปุตตธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอ ปริหานธรรมโมเจตนาปาโพอนุราคณาปาโพโกโตชโนโคตโมกโยปรโตอวโยปรโตปาปาขมโนอปาปาขมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกกเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนโภคโลอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเสนาติอามันตายโยกาติกาโตปรมาโตตโตโสโภคโลอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเสนาตินะเอวังวาตาเปอาจานาเอเนกหังอาเจโภคโลอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเสนะเตนะวัตเมโมตาเปโยสาธิกาโตปรมาโตตโตโสโภคโลอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเตนาติเมจาเยเกติกุศลธรรมาสเปเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสาเปเตธัมมากุศลาเยเกติกุศลธรรมาสาเปเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสาเปเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิภาคปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาตปัจจโยกามปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย
เดินลงดีๆนะ
ทิปัจจโยเวกตปัจจโยอเวกตปัจจ
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไปไปขึ้นนี้ขึ้นนี้
ไปอยู่แล้วล่ะก็ได้ไปไปวันหนึ่ง เคย ยายลงดีๆ ใครไปส่งหลวงพ่อยังหลวงพ่อไปยัง ไอ้โทมมันมันช่วยสองกับสาม
ยกยกอย่างเดียว
ครับตรงนี้เริ่มต้นภาษาจีนต่อไปนะจะร่วม ทุกคนนะครับ
ที่พานเลยครับที่แม่
กระเป๋าไม่ได้มา
ในพานในขันนี่ครับ ซื้อที่ใหม่ให้แม่ ครับลูกๆทุกคน
ตั้งใจก็ดีไม่เชื่อตั้งใจก็ดี โอ้ติดตามให้กันด้วยกันด้วยเถิด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยวาง
ติดตังค์กันติดติดตังค์หันติด
ขอให้แม่โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะแม่ ส่งแม่ได้แค่นี้นะ พ่อมึง
พูดแล้ว
พูดแล้วใช่ไหม หน้าขาวเลยสวยเลยสวยเลย
เปิดทาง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 หน่อย เปิดทางเลย ไม่มีอะไรไป ลาด ลาด
ลาดเลย ไอเนนเนน มายัง
เดี๋ยวเรารอเมนก่อนรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เนนเดี๋ยวให้เนน
พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับ
เจ็ดโมงค่ะ
เงินเหรียญมีได้ไหมสามสอง
เต็มผมหมดแล้วของอ่ะ
เอา นิมนต์ นิมนต์ทางนี้เลยเนน ไป เออมี อ่าไปแล้วอ่าไป วางเลยนั่นแหละข้างหน้า เชิญแล้วครับ
ผมเปิดห้องอะไรกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงเล็กเลยครับใส่ช่องเล็ก
ใส่ได้
ได้
ได้
ได้เลย
ไปใครจะเผาจริงนะ
เอาจริงเอาเลยอยู่นี้เลยเลย
แม่หนูมาส่งแค่นี้นะขอให้แม่เดินทางปลอดภัยนะ โชคดีนะแม่
เอาพี่เขาจะเผาไหม พี่เขาจะเผาไหมถือดอกไม้จันทร์อยู่อะ
นาตี
ไปสิ
เดี๋ยวเขาร้อน
เอามาเดี๋ยว พี่ก็ได้หมด
วันนี้เลี้ยงพระเพลสั่งสั่งอาหารแล้ว วันนี้ค่ะพระเพล เดี๋ยวหนูไปเคลียร์บัญชีกัน วันนี้ทำเองมาเก็บกระดูกตอนสิบโมง สิบโมงแล้วก็เลี้ยงเพล
เดี๋ยว
ใช่